แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตความคืบหน้าเงินตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ อัปเดตแรกจากเพจ Facebook สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย โดยได้อัปเดตว่า สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมนตรีคำพล ประธานสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยแกนนำองค์กรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายเอกณัฐพร้อมพันธ์ เพื่อหารือเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดตามนโยบายภาครัฐ แก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ หนึ่ง ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการช่วยเหลือ สาม อย่าง คือ หนึ่ง ปัจจัยการผลิต สอง รับซื้อใบอ้อย ให้เฉพาะชาวไร่อ้อย สาม ช่วยอุดหนุนค่าอุปกรณ์ต่างๆ ครึ่งราคานะคะ ดอกจันตัวโตๆเรื่องอยู่ในระหว่างรอบรรจุเป็นวาระเพื่อพิจารณา ในครม.สอง ของฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ หกเจ็ด ท่านรัฐมนตรีแจ้งว่า ให้เรื่องการช่วยเหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเสร็จค่อยว่ากันอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็คือให้รอนะคะ เช่นเดียวกันกับเพจ Facebook สมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์นะคะ ก็ได้อัปเดตว่า สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายถนอมโพธิกุล นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ ร่วมกับ สี่ องค์กรชาวไร่อ้อย เข้าพบนายเอกณัฐพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อสอบถามความคืบหน้า เงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ปีการผลิต หกเจ็ด ทับ หกแปด นะคะ รายละเอียดนะคะ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกานายถนอมโพธิกุล นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ ร่วมกับผู้แทน สี่ องค์กรสถาบันชาวไร่อ้อย เข้าพบนายเอกณัฐพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ณ ห้องประชุมชั้น สิบเก้า การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อทวงถามความคืบหน้าจากรัฐมนตรีเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ที่ส่งเข้าโรงงานปีการผลิต หกเจ็ด ทับ หกแปด เพราะในปัจจุบันปริมาณอ้อยไฟไหม้ทั่วประเทศเฉลี่ยร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดสอง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่ทางภาครัฐกำหนดไว้ร้อยละ ยี่สิบห้า โดยในการนี้นายเอกณัฐพร้อมพัฒน์ได้แจ้งความคืบหน้าว่าสำนักงานอ้อยและน้ำตาลทรายได้สรุปเรื่องเสนอรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและรัฐมนตรีได้นำเสนอไปสู่คณะกลั่นกรองเพื่อส่งเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปนะคะ ในส่วนรายละเอียดสองข้อที่แอดได้เสนอไปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือสำหรับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดของปี หกเจ็ด ทับ หกแปด จะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.
ส่วนของปี หกหกทับหกเจ็ด ก็คือต้องรอก่อน รอให้ของปีล่าสุด หกเจ็ดทับหกแปด ให้แล้วเสร็จก่อนนะคะ อัปเดตคืบหน้าเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด